อารัตนาปูนิติสุตากร รองเจ้าคณะอำเภอลาดยาวเจ้าวาดวัดหนองกระดูกเนื้อเข้าถวายสักการะ กราบเรียนเชิญท่านปรีชาเดชพันธ์ อดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสเข้าถวายสักการะ
สำหรับในส่วนของ การประกอบพิธี ก็ ลูกของพวก ที่แนะ นะฮะ
เรียนเชิญอาจารย์วัชศักดิ์ บริษัทโร789จำกัด ผู้ให้การอุปถัมภ์วัดหนองกระดูกเนื้อเข้าถวายสักการะ นะครับในลำดับต่อไป จะเป็นการรั่นของชัย เปิดงานฉัตรตัตตบริพันธ์10 ยอด งานยกช่อพันสู่ขวัญข้าว และงานนมัสการขอพรหลวงพ่อชนะศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญท่านปรีชาเดชพันธ์อดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมกัน เพื่อประกอบพิธีลั่นฆ้องเป็นปฐมฤกษ์ในการเปิดงานจำนวน 9 ครั้งขออนุญาตกราบเรียนเชิญและเรียนเชิญครับผมนะครับลั่นฆ้องจำนวน 9 ครั้งพระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชฌันติเตสังโวปะสโม ยันโต อจิรังวัต
เดี๋ยวบันทึกภาพนะครับด้านหน้าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดีก่อนนะครับ เพื่อความเป็นมงคลนะครับ